ช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม อยู่ที่หนองระเวียงนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ เราจะลงคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมในครั้งต่อไป แต่ว่าตอนนี้แหม่มมาถ่ายบรรยากาศสดๆให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านตะโหนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลย มีโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ มีเสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะคะ หน้าที่ดินนะคะคุณผู้ชม มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะคะคุณผู้ชม อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้คุณย่าโม สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหมู่บ้านหนอง อ่า หมู่บ้านตะโหนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองโคราช ห่างย่าโม สิบเจ็ด โลนะคะ ก็จะเป็นชุมชนนะคะ เป็นเขตอำเภอเมือง แต่ว่าจะออกมาจากนอกเมืองประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร แต่ว่าโซนนี้เขาก็จะแบบหนาแน่นแล้วนะคะ โดยเฉพาะที่หนองตาคง หนองตาคงเนี่ยจะอยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร หนองตาคงเขาจะมีตลาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีห้างหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินปลูกบ้านสวยๆ เนื้อที่กำลังพอดีเลยประมาณหนึ่งงาน แล้วคุณผู้ชมก็บอกว่าอยากจะได้แบบมีน้ำมีไฟฟ้าแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามารอต่อขยายให้ยุ่งยากนะคะ ฉะนั้นแปลงนี้แหม่มคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะถูกใจนะคะ เพราะว่าราคาถูกด้วย ราคาแหม่มลงไว้ให้ในคำอธิบายแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกอย่างดีนะคะ มีไฟฟ้าน้ำประปา มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันนะคะ แนวเขตชัดเจน เจ้าของเขาเพิ่งมาตัดหญ้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ให้คนมาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วจะโล่งมากๆเลย ด้านซ้ายด้านขวาเขาจะมีเสาปักเอาไว้เป็นแนวเขตชัดเจน ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เขาจะมีเพื่อนบ้านเนี่ยปลูกบ้านติดกับที่ดินแปลงนี้ แปลงนี้ก็คือติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางออกจากซอยในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันเลย สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะ แล้วก็อยากดูพิกัด แอดไลน์นะคะ แอดไลน์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์เดียวกันนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็จะมีบ้านหลังของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาติดกับเราอยู่ด้านหลังเลย แหม่มเห็นเขาปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าว ปลูกพืชผักเยอะมากๆเลยนะคะ แสดงว่าดินดีมากๆ ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ต่ำกว่าถนนเยอะนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาต อ่า ถ่ายระดับถนนให้คุณผู้ชมเห็นนะคะว่า ไม่ ไม่ได้ต่ำกว่าถนนเยอะนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำประปาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เพื่อนบ้านก็มีอยู่ติดกับเราเลย ไม่เปลี่ยวนะคะ อยู่บ้านตะโหนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางออกไปด้านหน้ากันนะคะ อันนี้เดี๋ยวแบบมาขึ้นรถก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แบบถ่ายมุมด้านขวามือให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ แบบถ่ายขวามือให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายระดับของถนนให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยว่าต่ำกว่าถนนเยอะหรือเปล่า ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา เหมาะกับลูกค้านะคะ เหมาะกับคุณผู้ชมที่อยากจะมาปลูกบ้านเองนะคะ เพราะว่า อ่า ถ้าแบบมีบ้านอยู่แล้ว คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ออกแบบบ้านอย่างที่ อ่า ถูกใจ แต่ว่าถ้าเราซื้อที่เปล่า เราสามารถไปปลูกบ้านหรือว่าไปออกแบบบ้านด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือพื้นดินเนี่ยไม่ได้ต่ำกว่าระดับถนนมากนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง หน้ากว้างมากๆเลยนะคะ สนใจข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมติดต่อสอบถามได้นะคะ ตอนนี้แหม่มมาถ่ายคลิปอยู่ประมาณช่วงเกือบหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันนะคะ หมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านตะโหนดนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวจะเข้าไปในตัวเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเมืองแล้วนะคะ คุณผู้ชม ออกไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้มันจะทานยำนะคะ ไปทานยำแซ่บๆ อยู่ที่ซอย เอ่อ อยู่ด้านหน้าวัดพายัพนะคะ จะไปทานยำแซ่บๆเลยอยู่ด้านหน้าวัดพายัพนะคะ คุณผู้ชม วัดพายัพก็จะอยู่เขตในเมือง ฉะนั้นเราจะเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เนี่ยเขาก็จะมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ อันนี้ขออนุญาตถ่ายบ้านน็อกดาวน์สวยๆนะคะ นี่นะคะเราต้องเลยบ้านน็อกดาวน์มาก่อน เราเลยบ้านน็อกดาวน์มาก่อน แล้วเราก็ถึงจะถึงแปลงที่ดินนะคะ คุณผู้ชม บ้านน็อกดาวน์เนี่ยเขาก็จะมีสำนักงานอยู่ใกล้ๆนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้เราจะต้องผ่านสำนักงานบ้านน็อกดาวน์ค่ะ เราจะผ่านสำนักงานบ้านน็อกดาวน์ก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้คือขาที่เราจะออกไปถนนใหญ่นะคะ ขาที่เราจะออกไปถนนใหญ่เนี่ย สำนักงานบ้านนอกดาวน์เขาจะอยู่ด้านขวามือ หมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านตะโหนด อ๋อ พี่นัทเขามีอู่ซ่อมรถด้วย อยู่แถวๆนี้ อยู่ใกล้กับอู่ซ่อมรถนะคะ คุณผู้ชม อยู่ใกล้กับอู่ซ่อมรถนะคะ อู่ช่างเล็ก แล้วก็สำนักงานบ้านน็อกดาวน์ก็จะอยู่ด้าน ขวามือ อันนี้คือขาที่จะออกไปถนนใหญ่ เนี่ยคือสำนักงานบ้านน็อกดาวน์ คุณผู้ชมจะเห็นออฟฟิศเขาเลย แต่ว่าออฟฟิศนี่คือจะมีแต่บ้านทั้งนั้นเลยนะคะ มีบ้านน็อกดาวน์เพียบเลย แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเป็นบ้านที่เราขายอยู่อีกหนึ่งหลังนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากได้บ้านสำเร็จเลยอ่ะแนะนำบ้านหลังนี้ค่ะ นี่ค่ะ แนะนำบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา สามห้องนอนนะคะคุณผู้ชม สามห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อไปชมบ้านมาแล้ว แต่ว่าเราไปถ่ายคลิป วิดีโอให้เห็นบ้านเลขที่อ่าเมื่อกี้เขาเป็นหมู่สิบนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้เขาเป็นหมู่สิบ นี่ถนนก็จะประมาณนี้เพราะว่าฝนตกนะคะ แต่ซอยใกล้เคียงกันน่ะเขาทำถนนคอนกรีตแล้วนะคะคุณผู้ชม ฉะนั้นสำหรับซอยนี้แหม่มคิดว่าเขาน่าจะทำคอนกรีตไม่นานนี้ อ่า ไม่นานนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีคอนกรีตอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ อันนี้น่าจะประมาณสักกี่ร้อยเมตรนะพี่นะ ตรงนั้นมานี่ เนี่ยใช่ไหมคอนกรีตอยู่ตรงนี้เนาะ ห่างคอนกรีตประมาณ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ ห่างคอนกรีตหมายว่าน่าจะสัก สามสี่ร้อยเมตรหรือเปล่า เขาก็เริ่มทำคอนกรีตหลายๆซอยแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มทำคอนกรีตหลายๆซอยแล้ว อันนี้เป็นหินคลุก ถนนยังเป็นหินคลุกอยู่ อ่า บ้านตะโนดหมู่ที่สิบนะคะคุณผู้ชม เขาจะอยู่ที่บ้านตะโนดหมู่สิบนี่นะคะ คอนกรีตก็ใกล้จะเสร็จ เอ้ย ใกล้จะถึงเราอยู่แล้ว ฉะนั้นแหม่มแจ้งคุณผู้ชมว่าห่างคอนกรีตน่าจะประมาณห้าร้อยเมตรไม่เกินนี้นะคะ ห่างคอนกรีตไม่เกินห้าร้อยเมตร บวกลบนะคะ เผื่อๆไว้ก่อน เผื่อคำนวณผิดพลาด <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่คือคอนกรีตเนี่ยเขาก็เริ่มทำแล้วนะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ อ่า หมู่สิบเลยนะคะ บ้านตะโนดค่ะ บ้านตะโนดหมู่ที่สิบ บ้านตะโนดหมู่ที่สิบนะคะ ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง สี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้คุณย่าโม สิบเจ็ด กิโลเมตร อันนี้คือเส้นทางที่เรากำลังออกจาก เรากำลังออกจาก เอ่อ หมู่บ้านตะโนดนะคะ คุณผู้ชม เขาก็จะเป็นชุมชนนะคะ นี่ถนนลาดยางเขาใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ก็เป็นคอนกรีตแล้วของแปลงที่เราขายก็ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ถนนหินคลุก จะเป็นประมาณหินคลุกนะคะ ฝนตกก็แฉะอยู่ด้านหน้าบ้านนิดนึง เพราะเราจะขายสองอย่างก็คือขายบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งหลัง แล้วก็ขายที่ดินเปล่าหนึ่งร้อยตารางวาอีกหนึ่งหลัง เนี่ยเราออกมาก็จะเป็น เอ่อ ถนนใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกมาก็จะเป็นถนนใหญ่แล้ว แต่ว่าเราต้องผ่านวัดก่อน นี่ก็จะมีร้านค้า มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชม มีร้านค้าเยอะแยะ ช่วงเวลานี้นะคะประมาณ ห้าโมงห้าสิบสาม นาที ห้าโมงห้าสิบสาม นาทีแบบพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมที่ดินพร้อมบ้าน เอ่อ พร้อมบ้านด้วยก็มีนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะถ่ายการเดินทางนะคะ ออกจากที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา แล้วก็ออกจากบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ เขาอยู่ซอยใกล้ๆกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากได้ที่เปล่า อ่ะ แนะนำ หนึ่งร้อย ตารางวา คุณผู้ชมบอกว่าอยากได้บ้านด้วย อ่ะ แนะนำบ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา ก็คือมีทั้งแบบที่สร้างแล้ว กับแบบที่สำหรับปลูกบ้านอย่างเดียวก็ได้ นี่ก็คือวัดตะโนดนะคะ คุณผู้ชมวัดบ้านตะโนดนะคะ ที่เราเห็นกำแพงแบบนี้ก็คือวัดนะคะ เราจะต้องผ่านวัดบ้านตะโนดก่อนนะคะ คุณผู้ชม ไหว้ศาลนะคะ สาธุค่ะ ต้องผ่านวัดตะโนดค่ะ ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ถ้าคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้ หรือว่าบ้านที่แหม่มขายอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ จะต้องผ่านวัดตะโนดก่อนนะคะ เราสามารถที่จะ อ่า ส่งข้อมูลให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็เพียงแค่โทรหาแหม่มนะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามข้อมูลได้ก็คือ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด เช่นเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังจะออกไปถนนใหญ่ค่ะ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ สอง กิโลค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้แหม่มนัทนะคะจาก NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินยามค่ำเลยก็ว่าได้ แหม่มนัทนะไปได้ทุกที่นะคะที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าจะได้ถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าถนนหนทางเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ เอ่อ คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามว่า เอ๊ะ แบบทำไมแหม่มชอบถ่ายถนน สาเหตุที่แหม่มถ่ายถนนนะคะ เพราะแหม่มอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นบรรยากาศปัจจุบัน ถ้าคุณผู้ชมดูใน Google นะคะ ดูในพิกัดเนี่ย อันนั้นน่ะไม่ปัจจุบันนะคะ ไม่ปัจจุบันค่ะ แต่ถ้าแบบถ่ายวิดีโอนะคะ หรือไลฟ์สดเนี่ยค่ะ ทางเข้าทางออกนะคะ คือปัจจุบันค่ะ ฉะนั้นจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า อ๋อ บรรยากาศเป็นแบบนี้ โอ้โฮ เขาปลูกต้นทองอุไรนะคะ อุ๊ย เหลืองอร่ามทั้งหมดเลย สวยมากๆ นี่ถ้าสูงเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่สวนของแหม่มนัทก็กำลังปลูกนะคะ ปลูกอยู่ ห้า ต้น ยังไม่ได้มีดอกเลยค่ะ เพราะว่าซื้อมาต้นละ ยี่สิบ บาท อ่ะ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อกลับตัวเมืองโคราชนะคะ เราต้องเลี้ยว ถ้าเรามาตรงนี้เราเลี้ยวซ้าย ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ถ้าไปขวามือก็จะไปบ้านหนองม่วง หรือว่าบ้านชะอมนะคะ ตรงนี้เราเข้ามาถนนใหญ่แล้ว อ่ะ อยู่ไม่ไกลจากรพสตตโนด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองระเวียงนะคะ ก็คือจะเป็นตโนดนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนประชาสามัคคีนะคะ เราออกจากจุดนี้ไปตลาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ถึงตลาดเลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม เป็นตลาดใหญ่นะคะที่ เอ่อ คึกคักมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้แล้วก็บ้านที่เราขายเนี่ยเขาจะอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม หรือว่าสวนพระเทพ อ่า หรือว่าสวนพระเทพตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ที่ว่าการ เอ่อ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล อ่ะ เมื่อกี้เราก็ผ่านอบต.เมื่อกี้เราผ่านอบต.หนองระเวียงนะคะ นี่คือถนนใหญ่นะคะ ที่เราจะไปตลาดใหญ่หนองตะคงนะคะ แถวนั้นก็จะห่างจากที่ดินประมาณ เจ็ด กิโล แล้วคุณผู้ชมขาเนี่ยเขาก็จะเป็นบ้านจัดสรรเยอะมาก นี่คือบ้านจัดสรรนะคะ เป็นบ้านจัดสรรใหญ่เบ้อเริ่มเลย โครงการใหญ่นะคะ แต่ว่าแปลงที่เราขายเนี่ยจะเป็นที่ดินจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่ดินจัดสรรแบ่งโฉนดอะไรเรียบร้อยพร้อมโอน เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ มีน้ำมีไฟฟ้า อยู่ในเขตอำเภอเมืองโคราชค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ใกล้ตัวเมืองใกล้ชุมชน มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ มีน้ำมีไฟฟ้า มีปรับ อ่า มีน้ำประปา มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้แหม่มจะถ่ายถนนใหญ่ไปจนถึงตลาดเลย แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของตลาดนะคะ ว่าถ้าคุณผู้ชมมาซื้อที่ดินแปลงนี้หรือว่ามาซื้อบ้านตรงนี้นะคะ เราจะมาตลาดใหญ่เนี่ยไกลหรือเปล่า อ่ะนี่เราผ่านสวนพระเทพใช่ไหมคะพี่นัท ตรงนี้คือสวนพระเทพค่ะ อยู่ด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือสวนพระเทพนะคะ สวนพระเทพหรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเนี่ยเขามีป้ายอยู่ ศูนย์การศึกษาหนองระเวียงนี่คือเขตของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเลย ห่างจากที่ดินที่แหม่มขายเนี่ยสี่กิโล ห่างจากที่ดินที่แหม่มขาย สี่ กิโลเท่านั้น นี่นะมีป้ายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีป้ายของสวนพระเทพนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเข้าเมืองก็ สิบเจ็ด กิโลค่ะ ถ้าเราไปย่าโมนะคะ สิบเจ็ด กิโล อ่า ตำบลหนองระเวียงเนี่ยยังเป็นเขตอำเภอเมืองอยู่นะคะ ตำบลหนองระเวียงยังเป็นเขตอำเภอเมืองอยู่นะคะ อยู่ใกล้กับเขตอุตสาหกรรมสุรนารีด้วย ประมาณ หก กิโลค่ะ ยังเป็นเขตด้านขวามือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมยังเป็นเขตของสวนพระเทพ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะเนี่ยยังเป็นรั้วของมหาวิทยาลัยอยู่ กว้างขวางมากๆเลย โคราชเนี่ยจะมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสองที่นะคะคุณผู้ชมอยู่ตรงถนนสุรนารายณ์ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นศูนย์การศึกษาหนองระเวียง ผ่านหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะด้านซ้ายมือ หมู่บ้านจัดสรรนะคะขนาดใหญ่มากๆเลย เนี่ยจะเป็นโซนหมู่บ้านจัดสรรค่ะ ด้านขวามือนี่ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นป้ายใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ร้านขายของใหญ่มาก ตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงตลาดอ่านี่เราเห็นเซเว่นแล้วแบบอะดูตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะโอ้โฮแบบเห็นร้านค้าอะไรสะดวกซื้อนี่เยอะมากเลยอันนี้เซเว่นหนึ่งสาขานะคะตรงนี้เซเว่นหนึ่งสาขาแล้วก็จะมีร้าน อ่าขายของเยอะมากๆเลยเนี่ยเริ่มจะเข้าสู่ตรงตลาดแล้ว นะคะเริ่มจะเข้าสู่ตรงตลาดแล้วเนี่ยก็จะมีร้านยาร้านเอ่อร้านแก๊สนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองตาคง ด้านซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำมันเป็นวิทโก้เป็นเซเว่นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะเซเว่นห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเองแล้วก็มีวิทโก้มีร้านสะดวกซักอยู่ตรงนี้ นะคะด้านขวามือเป็นหมูกระทะอ๋อพูดแล้วก็หิวเลย ด้านขวามือจะเป็นหมูกระทะอ่ะถัดมาอีกเป็นโลตัสค่ะ ถัดมานี่เป็นโลตัสนะคะคุณผู้ชม จุดนี้ห่างจากที่ดินที่เราขายประมาณเจ็ดโลนะคะโดยประมาณบวกลบนะคะเนี่ยเป็นโลตัสนะคะเนี่ยศูนย์เอ่อแล้วก็เป็นร้านขายเหมือนทุกอย่างยี่สิบอะแต่เขาชื่อว่าร้านโมบายขายเครื่องครัวพลาสติกเครื่องใช้ไฟฟ้า เราติดไฟแดงนะคะ รถจะเยอะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมช่วงกลางคืน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วนะคะหกโมงเย็น เราจะมาอยู่ติดไฟแดงอยู่ตรงด้านหน้าบริษัทก๊าซ บริษัทก๊าซแอนด์ คาสติ้ง ก๊าซแอนด์คัตติ้งนะคะคุณผู้ชมถูกต้องแล้ว ตรงนี้จะเป็นทางหลวงชนบท หนึ่ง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 หรือว่าถนนสายฉอใช่ไหมคะพี่นัท เนี่ยค่ะ เราติดไฟแดง เดี๋ยวเราตรงไปนะคะ เราตรงไปค่ะ ข้ามไฟแดงมาเลย แล้วเราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก เดี๋ยวแหม่มเปิดหน้าต่างให้คุณผู้ชมเห็น แล้วก็ด้านขวามือ อ๋อ มีร้านหมี่โคราช มีวัตสัน โอ้โฮ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ อันนี้ตลาดใหญ่มาก ใหญ่แบบอลังการมาก ๆ เลยนะคะ ตลาด โอ เอ็ม Night Market ตลาด โอ เอ็ม Night Market นะคะคุณผู้ชม โอ้ เยอะมาก ตลาด โอ เอ็ม Night แล้วก็มี ดี ไอ วาย ด้วย ตรงนี้มี ดี ไอ วาย ตลาด โอ เอ็ม Night อ่ะ มีเซเว่น เซเว่นนี่มี สาม สาขาแล้วนะคะคุณผู้ชม นับแบบคร่าวๆนะคะ เซเว่นเนี่ยมี สาม สาขาแล้ว ตรงนี้เขาจะเป็นชุมชนแบบเจริญมากๆเลยนะคะ เนี่ยร้านค้าอะไรเยอะ เหมือนเป็นในเมืองแบบย่อมๆก็ว่าได้นะคะ เหมือนเป็นในเมืองย่อมๆก็ว่าได้ เมื่อกี้เราผ่านตลาดใหญ่ เขาเรียกว่าตลาด โอ เอ็ม Night โอ เอ็ม Night นะคะคุณผู้ชม อ่ะ เส้นนี้ยังเป็นร้านค้าอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็จะมีร้านสะดวกซัก มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าอ่ะมีเซเว่นหรือเปล่า อ่ะมีวิโก้ มีวิโก้ มีเซเว่นนะคะ แล้วก็มี ซี เจ แสดงว่าแบบนับเซเว่นได้ประมาณสี่สาขานะ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็มีวิโก้เนี่ยสองสาขา อ่ะมีโลตัสใกล้กันเลยสองสาขานะคะ วิโก้มีสองสาขา ซี เจ หนึ่งสาขา เซเว่นเนี่ยติดติดกันเลยประมาณสี่สาขา เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ให้เรานะคะ แล้วก็ อ่าเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา บ้านตโนด ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันเลย สนใจเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อสอบถาม โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Realestate78 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแบบจะไปทานยำแซ่บๆนะคะ ที่อยู่ในเมืองโคราชค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ